สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ทายซิหนุ่มคนนี้ใครหล่อแต่เด็ก ปัจจุบันขึ้นแท่นพระเอกช่องมากสี หล่อแต่เด็กพระเอกลูกรักช่องเจ็ด ลาจอจบลงกันไปแล้วสำหรับละครแม่เบี้ยเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบเอ็ด โดยผลงานของผู้จัดเอศุภชัยนำแสดงโดย นาวนิสานาถ เอสกันตพงศ์ และรถเมล์คะนึงนิจ ที่สร้างความประทับใจให้กับคนดูทั่วบ้านทั่วเมือง กวาดเรตติ้งปังสมกับที่ทุกคนทุ่มเทตั้งใจค่ะและไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลย คือพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์ที่รับบทชนะชล ที่แซ่บซีจัดหนักจัดเต็มจนพูดถึงกันสนั่นโลกออนไลน์ แม้ในจอเห็นแซ่บแบบนี้ แต่นอกจอคือแฟมิลี่แมนตัวจริง รักลูกรักเมียสุดๆค่ะ สำหรับเอสกันตพงศ์บำรุงรักษ์ เป็นพระเอกลุคไทยคมเข้มและหล่อมากๆ เขาเกิดมาในครอบครัวที่บ้านเป็นนักการเมือง เป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัวซึ่งก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการชักชวนของเอศุภชัย เริ่มมีผลงานด้วยการถ่ายแบบ เดินแบบ และได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบันค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ